สวนยางถึงแล้ว
อลังการงานสร้าง ทีเด็ดเลยทีเด็ดแม่ใจเย็นๆนะแม่จะต้องอธิบายแบบชัดๆเลยค่ะเพราะว่าแฟนเกษตรพียูเนี่ยเขาอยากรู้สูตรของคุณแม่ค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
ที่ใช้กับสวนยางใช่ไหม
ใบจะสวยเขียว
อ่า
เขียวเขียวแบบแบบเข้มเลย
อ่า
ใบโต
ค่ะ
ต้นสวย
อืม
เนี่ยค่ะ
น้ำยางก็เยอะ
น้ำยางเยอะ
แม่คะทีนี้แหละส่วนสำคัญของเรานั่นก็คือผสมเท่าไหร่บ้าง
อ่ะผสม อ่า
ว่าไปพอแม่ใช้แล้วผลผลิตมันแตกต่างกันยังไงน้ำยางได้มาเท่าไหร่แม่
โห ปกตินะ
ค่ะ
ปกติเอ่อสามสิบแปดไร่
อ่ะ
พันสองร้อยโล
พันสองร้อยโล
ไม่เกินพันสาม
ไม่เกินพันสาม
พอเราใส่ตัวนี้ลงไปนะคะผลผิดมันออกมาคือแม่แตะที่พันหกร้อย
ต่ำสุดคือพันหกร้อย
ใช่ขึ้นไปจนถึงแตะสองพัน
สวัสดีค่ะกระตองนะคะนรินทร์กระดกศรีคลินค่ะ เกษตร พี ยู อี พี นี้นะคะกันตองมาถึงถิ่นอีสานจังหวัดสุรินทร์นะคะไม่ได้มาตามหาช้างนะกันตองมาตามหาแม่ตุ๊ค่ะสวนยางของแม่ตุ๊เพราะว่ากรีดยางอยู่ใต้มีปลอดภัยก็เลยต้องมากรีดยางอยู่ที่สุรินทร์นั่นเองแต่แม่ตุ๊เขานัดไว้ตรงนี้อาจจะเป็นทางเข้าไร่ทางเข้าสวนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ออกไปช่วยก็ต้องตามหาแม่ตุ๊กันดีกว่าค่ะไปแม่แม่จ๋า
โอ้ยสวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะถึงแล้วรอหนูนานไหม
โอ้ ย นิดหน่อย
ก่อนอื่นเลยนะคะให้แม่แนะนำตัวให้แฟนๆเกษตรพียูรู้จักกันอย่างเป็นทางการนิดนึง
อ๋อ แม่แม่ตุ๊นะคะชื่อวิภาวีเป้ากระโทกเจ้าของคลังที่ร้อยเจ็ดสิบสองอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ สาวสุรินทร์
Yes
คุณแม่ค่ะว่าแต่นัดหนูมาที่ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อตรงนี้ร้านบุญเจริญการค้าเป็นร้านแม่เองนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ร้านแม่เหรอคะ
แข
ใหญ่โตอลังการงานสร้างมากเลยแม่ทำเกี่ยวกับธุรกิจอะไรบ้างขายอะไรบ้างจ๊ะเนี่ย
อ๋อ ขายวัสดุก่อสร้างคือถ้าสร้างบ้านเนี่ยจบที่นี่เสร็จเลย
โอ้ จบที่นี่เสร็จเลยเสร็จแม่เลยแม่เหมาหมดนะคะมีวัสดุก่อสร้างมีอะไรอีก
ใช่ ค่ะ แล้ว อ่าแล้วแม่ก็เปิดคลังปุ๋ยกิ่งทองใบหยกด้วย
ว้าวครบครัน
ใช่ แม่เปิดมาได้เก้าเดือนแม่วนมาแปดรอบแล้ว
แปดรอบ
ตอนนี้มีอยู่พันกว่าลูก
พันกว่าลูกแม่ค่ะแปดรอบนี่ก็เยอะแล้วนะพันกว่าลูกอีกเยอะมาก
อ่ามีบริการให้พี่น้องเต็มที่เลย
จะเป็นเศรษฐีแล้วสิอย่างเงี้ย
ใช่คิดว่านะ <laughs> ใช
เศรษฐีแล้ว สายสุ่รินทร์คุณแม่เป็นเศรษฐีจ้ะนี่เห็นแม่ว่าเตรียมของไปจะไปพาหนูไปสวนยางใช่ไหม
ใช่
หนูเนี่ยพร้อมสู้พร้อมลุยพร้อมช่วยคุณแม่ค่ะสวนยางเท่าไหร่แม่ที่เท่าไหร่
อืม ของแม่ก็มีอยู่นิดหน่อยประมาณร้อยสี่สิบสี่ไร่
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เออ
ร้อยสี่สิบสี่ไร่พรุ่งนี้เช้าหนูจะลดเสร็จไหมแม่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนวดขาให้
อ๋อก็โอเคแหละหนูก็รับปากไปแล้วว่าน้องก็ต้องแบบช่วยให้สุด
ค่ะ พอ อย่า
ไปไปอันไปกับแม่เลยเนาะ
ได้โอเคไปคันนี้เลย
คันนี้เลยนะ พร้อมลุยพร้อมลุย
พร้อมลุย ลุยผลผลิตสวยต้องใช้กิ่งทองใบหยก เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่ยกต้องกิ่งทองใบหยกคุณภาพกำไรงาม
โอ้
นี่ไงสวนยางถึงแล้ว
อลังการงานสร้างโอ้คุณแม่คะสวยมากเลยแหมแต่ว่าว่าไปของก็เตรียมพร้อมอุ้ยคุณแม่มีลูกมือด้วย
ค่ะ อือหือ ใช่
ทีนี้นี่ทีเด็ดเลยทีเด็ดแม่ใจเย็นๆนะแม่จะต้องอธิบายแบบชัดๆเลยค่ะเพราะว่าแฟนเกษตรพียูเนี่ยเขาอยากรู้สูตรของคุณแม่ค่ะที่ใช้กับสวนยางแม่ใช้อะไรบ้างก่อน
อ่าฮะ อ๋อ โอเค แม่จะใช้นี่เลยค่ะ
ค่ะ
แม่จะใช้กิ่งทอง
กิ่งทองอ่า
ฉีดลำต้นนะคะ เพราะมันฉีดใบไม่ถึงมันสูงค่ะ
อืม
แม่ก็เลยฉีดลำต้นนะคะข้อดีคือฉีดแล้วมันทำให้หน้านิ่มฉีดง่ายและเป็นอาหารทางใบ
ค่ะ โอ้นะคะ
ยอดเยี่ยมชั้นหนึ่ง เพิ่มน้ำยาง แล้วก็จะมีปุ๋ยเม็ดนะคะ
อืม อืม
ปุ๋ยเม็ดเนี่ย
ค่ะ
เราจะหว่าน
ปุ๋ยเราก็ต้องหว่านปุ๋ยด้วยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
จ้าปุ๋ยปุ๋ยอะไรคะแม่
อันนี้ใบหยกนะคะ
อ๋อใช้กิ่งทองกับปุ๋ยใบโยก
ใบหยก ใบหยกใช่
อืมเพื่อให้
อืม
ใบเขาสวยน้ำยางเยอะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใบจะสวยเขียว
อา
เขียวเขีย่วแบบแบบเข้มเลย
อ่า
ใบโต
ค่ะ
ต้นสวย
อืม
เนี่ยค่ะ
น้ำยางก็เยอะ
น้ำยางเยอะ
แม่คะทีนี้แหละส่วนสำคัญของเรานั่นก็คือผสมเท่าไหร่บ้าง
อ่ะผสม อ่า
สูตรแม่เป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้ของกิ่งทองนะคะ เราจะใช้กับต้นยางแม่จะใช้ข้นนิดนึงแม่จะใช้สามสิบซีซี
อืม สามสิบซีซี
ต่อ น้ำยี่สิบลิตร
อ่าน้ำยี่สิบลิตรคือประมาณใช้อันนี้
ใช่ใช่ใช่
อืมอ๋อประมาณนี้สามสิบซีซี
คือประมาณนี้ค่ะทีนี้พ่อเลย
อา
อันนี้ก็เนี่ยค่ะ
ใส่ไปเลย
ประมาณนี้เอง เราใช้ไม่เยอะเพราะเขาเข้มข้นอยู่แล้ว
อ่า
อ่ะใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำอ่ะนี่ก็ใส่น้ำไปอย่างนี้เลยใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
อืม
เออ ไม่ต้องหมด
อ๋อแม่ใช้สูตรเท่านี้คือสามสิบซีซีกับน้ำยี่สิบลิตรอืมสูตรเฉพาะตัว
ใช่ ค่ะ ใช่ทำให้ต้น
อืม
ต้นต้นเหมือนสาวเห็นไหม
อ่า
ต้นยางแม่จะสาวเหมือนกับว่าเขามีความเปล่งปลั่ง
ค่ะ
เอ่อถ้าโดยของไม่ว่าสวนสวนที่ไม่ใช้อะพูดง่ายๆมันจะดูเหมือนโทรมเหมือนกับเหมือนคนแก่ไง
อ่ะ อ๋อ
อันนี้เหมือนก้านตองเลยเนี่ย
อุ๊ย
อื้อสวย
เปล่งปลั่งกรีดมาน้ำก็เยอะ
ใช่ ใช่พุ่งกระฉูด
น้ำยางเยอะโอ้ย <laughs> แม่ค่ะหนูคิดดีไม่ค่อยได้เลย
เดี๋ยวเข้าตา เดี๋ยวเข้าตา
อ่าแล้วทีนี้ล่ะว่าไปพอแม่ใช้แล้วผลผลิตมันแตกต่างกันยังไงน้ำยางได้มาเท่าไหร่แม่
โห ปกตินะ
ค่ะ
ปกติเอ่อสามสิบแปดไร่
อ่ะ
ก่อนที่จะใช้กิ่งทองใบหยกนะ
ค่ะ
แม่ได้รอบละ
รอบละ
พันสองร้อยโล
พันสองร้อยโล
ไม่เกินพันสาม
ไม่เกินพันสาม
พอเราใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ ผลผิดมันออกมาคือ แม่แตะที่พันหกร้อย
ต่ำสุดคือพันหกร้อย
ใช่ ขึ้นไปจนถึงแตะสองพันไอไอช่วงช่วงที่อากาศหนาวนะ
สองพัน อ๋อช่วงเย็นน้ำยางออกเยอะ
เออเฮอ ใช่ค่ะ
อ
อืมสุดยอดมาก
ืมขึ้นไปเยอะมากเลยนะแม่
ใช่ใช่
โอ้โหตายแล้ว บ้าแล้วเราเราเราไปฉีดกันเลยดีกว่าเนาะ
อ่ะโอเค
ป้าหนูพร้อมช่วยแม่แม่ฉีดหนูหว่านแม่ฉีดหนูหว่าน
โอเค
อ่า
หนูหวานหนูหวานไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ
หว่านหว่านหว่านอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะหวานเต็มที่เลยโอ้ยสองสามเม็ดไม่ได้ลูกหนูต้องหวานเป็นกำโย
อ๋อเหรอแม่ เอาเยอะๆเลยเหรอโอ้เราเป็นคนใจปั้ม อย่างนี้
พืชเออ
อ๋อแล้วก็ไปอย่างนี้เลยแล้วแม่ก็ฉีดไป
ใส่ไปนี่ของแม่ก็จะฉีดตามลำต้นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
เราจะฉีดจนอ้อมนะนี่หน้ายางหน้ายางเสียๆอย่างนี้ฉีดวนฉีดวน
แม่ ค่ะ อ๋อให้อาหารเขาเลย
ให้อาหารเขาเลย
อ๋อแม่ฉีดบ่อยไหมคะ
นี่ประมาณนี้ อันนี้นะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนี่จะดีมากเลย
อืม
จริงๆต้องหว่านเวลาที่ดินชื้นนะคะปุ๋ยเม็ด
อืม
แต่ตัวนี้ฉีดได้
ฉีดได้บ่อยดิยิ่ง
ทุกวัน <laughs> ใช่ใช่
ยิ่งบ่อยยิ่งดี แม่จ๋าแล้วนี่หนูต้องฉีดอีกกี่ต้นเนี่ย
ขา ต้องฉีดทุกต้นเลยนะคะ อ่า
อ่ะ ทุกต้น ร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบกว่าไร่
คนละ
แม่ล้อเล่นแม่ล้อเล่นเดี๋ยวแม่จะพาไปอีกที่หนึ่งนะ
โอเคโอเคค่ะ อู้
อ่า
แม่จะพาหนูไปไหน
พาไปดูสวนอีกแปลงหนึ่ง
อู้
อ่ะฮะโอเค
จริงเหรอ
เดี๋ยวเป็นความลับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
ได้เลยค่ะ
รวย รวย ผลผลิตสวยต้องใช้กิ่งทองใบหยก เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่ยก ต้องกิ่งทองใบหยก คุณภาพกำไรงาม
อุ้ยแม่จ๋า พาหนูมาที่ไหนทำไมมีต้นไม้เยอะจัง
ตรงนี้ก็เป็นสวนอีกสวนหนึ่งของแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าแม่จะปลูกพวกมีสะเดามีกล้วยมีทุเรียนนะคะแล้วก็โซนืนู้นจะมีพวกผักสวนครัวไม้ผลนะคะก็ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อ ม โอ้ เหรอไปดูกันดีกว่าแม่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ยแม่
อันนี้สะเดาสะเดาน้อยอันนี้สะเดาใหญ่
สะเดา อ๋อที่ที่กินกับเอ่
ใช่
อ
ลาบเป็ด
อ๋อ
สะเดาหวานใช่ค่ะ
หนูนึกถึงอะไรปลาดุกย่างที่มีสะเดา
ใช
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
่นะคะเขาเป็นเครื่องเคียง
อืมแล้วก็มีกล้วยแล้วเห็นคุณแม่บอกกำลังจะปลูกทุเรียน
ค่ะเนี่ยยอดเยอะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมไหนเราไปดูไปดูซิกี่เดือนแล้วคะเนี่ยต้นไหนดี
ทุเรียน ทุเรียนเราดูต้นไหนดี เออต้นนี้ก็ได้
แม่ว่าต้นไหนสวย อืม
เอ่อต้นต้นนี้ไม่ค่อยสวยหรอกแต่จะให้ดูอันไม่สวยนี่แหละตรงนี้น่ะแม่เพิ่งปลูกได้สองเดือน สองเดือนสิบวันนี่แหละ
อืม ค่ะ
ก็เนี่ยที่เห็นดำๆนี่ไม่ใช่มันจะตายนะมันแตกยอด
อ๋อ
เออเนี่ยแล้วตัวนี้พื้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแม่ก็จะใช้
ค่ะ
เรดลาวานี่เลยสิงโตนำโชคนี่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 
อา อืม
ค่ะแล้วก็ฉีดกิ่งทองนะคะ
ค่ะ
แต่เราจะไม่ฉีดตอนยอดอ่อน
อ๋อ
อืมให้เขาแก่แต่ใบแก่ขึ้นมาแล้วเราถ้าใบอย่างเงี้ยเราสามารถฉีดได้
ฉีดได้ อืม
ทุกสิบห้าวัน ตัวนี้แม่ไม่ได้ใช้อะไรเลยแม่ใช้เรดลาวากับกิ่งทองอย่างเดียว
อืม อืม
อันนี้บักอึค่ะ
บักอื้อคืออะไรอะคะแม่
บักอึก็คือ
บักอื้อคืออะไรอะ
ฟักทองอืม
ฟักทองอ๋อฟักทอง
ก่อนจะเป็นหน่วยกลมๆมันจะเป็นต้นอย่างนี้ก่อนนะคะ
นี่ แล้ว แล้วตรงนู้นนะคะ
ค่ะ อันนั้นผักบุ้งอันนั้นคือเก็บเก็บกินแล้วเนี่ยไม่กี่ไม่กี่วันเก็บกินนี่ตรงนี้
ผักบุ้ง
ตรงนี้ก็คืออ่า
จ้ะ
ถั่ว
ตรงนู้นมะละกอหนูเห็นเลยที่ยาง
มัน ใช่อันนี้มะกอนะคะ
ใบนั้นหนูจำได้
ส่วนตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนู้นนะคะเออตัวนั้นอ่ะสวยเลย
จ้ะ อืม
แตงกวา
แตงกวา
ค่ะ
กวา
ใช่ตรงนี้แตงกวานะคะ
อันนี้แตงกวา
ค่ะแล้วตรงนี้ก็เป็น
มะม่วง
มะม่วง
แม่จ๋า แล้วอย่างนี้ทำไมแม่ถึงปลูกพืชผักหลายอย่างใน
ค่ะ
ใน ในที่หมดเลยอะ
อ๋อ จริงๆตรงนี้แม่จะทำเหมือนแปลงตัวอย่างเนาะเพราะว่าแม่จะใช้กับ
อ๋อ
เรดลาวากับกิ่งทองแล้วก็ใบหยก
โอ
เพราะว่าแม่น่ะเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ย
้ ค่ะ
แม่จะปลูกทุกอย่างเพื่อที่จะ
อา
ให้ให้พี่น้องเกษตรกรได้มาดูว่า
เกษตรกรอ่าเข้ามาเห็น
เออมันสวยจริงนะมันได้ผลผลิตจริงนาแม่ก็จะทำนะแม่ปิดเตรียมแปลงไว้แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะอา ที่ทำไว้ตรงนู้น่
ใช
อ๋อ คือแม่อยากจะปลูกเพื่อให้เกษตรกรมาเห็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าเรามันสามารถใช้กับทุกพืช
อื
ค่ะเป็นสารปรับปรุงดินที่
ม ค่ะ
ทำให้ดินอ่ะมันร่วนซุยแล้วก็เก็บ
มีสารอาหาร
สารอาหารเพิ่มแล้วก็ ดูด พืชดูดอาหารได้ดีแล้วทำให้เราได้ผลผลิตดีที่สำคัญกว่านั้นคือ
อืม ค่ะ
เราสามารถ ได้รับประทานของที่
เราปลูกเอง
ใช่ปลูกเองแล้วก็ไม่มีสารเคมี
เพียงไม่กี่ยกต้องกิ่งทองใบหยกคุณภาพกำไรงาม รวย รวย
โอ้ยแม่ตู่เนี่ยพาหนูเที่ยวตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่เหนื่อยค่ะหนูสู้เพราะว่าสวยมากแล้วก็ได้ความรู้ดีๆจากแม่ตุ๊เยอะ
เหนื่อยปะ ใช่ไหม อะไรสวย
สวนก็สวยผักก็สวย
เออ <laughs> น้องก็สวยใช
เมย์ก็สวยเออ่เราอวยกันเอง
เราไม่ได้อวยกัน
<laughs> เราอวยกันเองเลยค่ะแม่ชัดๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยแม่ตุ๊เนี่ยแบบเป็นเกษตรกรที่ทำเพื่อให้ชาวเกษตรกรน่ะได้เห็นผลผลิตจริงๆจากการใช้จริง
<laughs> ใช่ ค่ะ ถูก ใช่ค่ะ
ทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็น
อือหือ
ที่สำคัญกินเองด้วย
ใช่ค่ะ
ชอบตรงนี้นะคะ
กินเองนะคะอันไหนออกก็กินเลย
โอ้ได้เลยแล้วหนูก็ไม่ทันกินด้วยจริงๆวันนี้เนี่ยบอกเลยค่ะสนุกมากขอบคุณแม่ตุ๊มากนะคะ
<laughs> ค่ะ
สำหรับแฟนๆเกษตร พี ยู นะคะที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราสามารถเข้าไปที่ช่องทาง Official ต่างๆที่ขึ้นให้ไว้นี่นะจ๊ะ เข้าไปได้เลยจะได้มีผลผลิตดีๆแบบแม่ตุ๊เนาะวันนี้นะคะลาแฟนๆไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยๆเลิศๆ
เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่ยกต้องกิ่งทองใบหยกคุณภาพกำไรงาม